นี่คือผักกูดในหน้าแล้งครับเพื่อนๆ ที่เพื่อนๆเห็นก็คือผักกูดที่มีลักษณะสภาพ ใบแห้งแล้วครับ แต่อย่าเข้าใจผิดว่าผักกูดกำลังจะ ตายนะครับ ยังไม่ตายนะครับเพื่อนๆ ผมจะใช้วิธีการ แต่งกิ่งแต่งต้นมันนะครับ โดยการตัดออกเลยครับ ผมจะตัดออกเลยนะครับ อย่าเข้าใจผิดว่าเป็นผักกูดที่กำลังจะตายนะครับ ยังไม่ตายนะครับ ผมจะตัดออกให้เหลือแต่โคนต้นครับ โดยใช้กรรไกรตัดกิ่งนี่แหละ เพราะว่าผมทำมาแล้วครับ เพื่อนๆ ผมทำมาแล้ว ตัดออกให้เหลือแต่โคนอย่างนี้ ตัดออกให้เหลือแต่โคนอย่างนี้ครับ ผมจะตัดออกให้หมดทุกต้นเลยนะครับ ที่มันแห้งๆอย่างนี้นะครับ ตัดออกไปเลยครับ และอีกไม่กี่ วัน นะครับ ประมาณ 2 สัปดาห์ ประมาณ 15 วันนะครับ เขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่ครับ แตกยอดอ่อนขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวผมจะพาไปดู นะครับ ผักกูดในหน้าแล้งน้ำน้อย หน้าตาก็จะออกมาอย่างนี้แหละครับ ใบแห้ง แต่ว่าถ้าต้นเขายังอยู่ นะครับลำต้นเขายังอยู่รากเขายัง อยู่ยังแน่นติดอยู่กับดินนะครับ เขายังไม่ตายนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดู ผักกูดที่ผมทำแบบ เมื่อกี้ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ผมตัดออกให้เหลือแต่ โคนต้น นะครับ แล้วเขาก็จะแตกยอดอ่อนขึ้นมาใหม่ครับ นี่คือตัวอย่างครับเพื่อนๆนี่คือร่องรอยที่ผมตัดนะครับ นี่คือยอดอ่อนที่เขาแตกขึ้นมาใหม่ครับเพื่อนๆ ฉะนั้น ผักกูดที่มันแห้งเหี่ยว ในหน้าแล้ง สภาพใบเป็นอย่างนี้นะครับ อย่าไปคิดว่าเขากำลังจะตายนะครับ ให้เรา ตัดใบเขาออกครับตัดใบที่แห้งออกให้เหลือแต่โคนต้นอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะแตกยอดขึ้นมาใหม่นะครับประมาณ2 สัปดาห์นะครับประมาณนี้ ดูกันเลยครับ แต่ละต้น ต้นนี้ก็เริ่มขึ้นมาแล้วครับเห็นไหม นี่ครับยอดของเขา เห็นไหมครับ เห็นไหม เกือบจะทุกต้นเลยครับ ดูต้นนี้ครับ เห็นไหมครับ ทุกต้นเลยนะครับ แตกยอดอ่อนขึ้นมาแล้ว เห็นไหม แตกยอดอ่อนขึ้นมาเกือบทุกต้นครับ ตัวนี้ต้นใหม่ที่เขา แตกสปอร์จากต้นแม่ของเขานะครับสปอร์ที่อยู่ตรงใต้ใบ เขาก็จะร่วงหล่นตามพื้น ข้างๆ ต้นแม่เขาแล้วเขาก็จะแตกขึ้นมาเป็นต้นใหม่ครับ มาดูต้นแม่ของเขาต้นแม่ของเขาผมก็ตัดเพราะว่ามันแห้งอย่างนั้นแหละครับ เขาก็จะ แตก ยอดอ่อนขึ้นมาใหม่ครับ ปลูกติดไว้กับ ต้นกาแฟอาราบิก้าครับ เกือบจะทุกต้นแล้วครับที่แตกยอดอ่อนขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูตรงนี้แหละครับ การตัดแต่งผักกูด ในหน้าแล้ง ที่น้ำน้อย นะครับ ตัดใบเขาออก ใบที่แห้งเหี่ยวนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตัดต่อให้เสร็จ นะครับ โซนทางนี้ก็มีครับ ชุดทางนี้ชุดหนึ่ง แล้วก็ชุดทางนี้อีกชุดหนึ่งครับ ตัดออกให้เหลือแต่โคนต้น อย่างนี้นะครับ แล้วเขาก็จะแตกยอดอ่อนขึ้นมาใหม่ นี่คือวิธีการตัดแต่งผักกูดครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ